ไป เบิ่งโคกหนองนาก่อนมื้อนี้ ไปเบิ่งโคกหนองนาแล้วก็เอาหน่อกล้วยฝาก ลุงแขกนำ ไปเบิ่งกันครับ หน่อกล้วย มาจากชลบุรี กล้วยพันธุ์เลยว่าเอามาขยาย ไปโคกนา ไปเบิ่งกัน ยังนอนเนาะ ใส่รอบบ่ เฮ็ดหยังกัน ได้บ่
เอ๊ะ
เอากล้วยมาให้
โอ้ยยังอีกละ
กล้วยบ่อยู่ไว้ที่ชลบุรีกล้วยพันธุ์เขา
แต่ว่าจะชน
ครับ
โอ้ยบนข่าวบนนั่นน้ำมันเทศเขาสวนเขาปลูกสามสิบอย่าง
เออ
กล้วยเขามีอยู่สามสิบพัน
เจ้าของก็ปลูกเขาตัว
นี่มีสองพันนี่ มีกล้วย
<laughs>
โอ้ ตรงตรงตรงไม้เขาบนนี่เลย
ครับ
ตรงไม้เขาบนมีกล้วยของมีสอง
มาโคกหน้า เรายามรอบแล้วได้โอ้นี่ โอ้ยได้ปลาไหล ปลากด ไปเดือดปลาข้อน้อย พอได้ปน ได้บ่หลายดอก แต่ปลากระไหลอยู่ในคลองมีคนว่านเหียได้หลายดอกแต่มีคนว่าน เขาพยาบาลกัน อู้นโคกน้องน้องนา เอากล้วยมาให้เรา โคกหนองนาลุงแขก บ้านโนนกลาง เราว่ามีกล้วยสองพัน เลยพันที่สามให้เรา ไปไปเบิ่งสวนนั่นกันครับ ปั้นน้ำใส่แผงโซลาร์เซลล์ สูบลง สระโคกหนองนา กระท่อมทำใจ สูบน้ำใส่สระ โคกหนองนาลุงแขก บ้านโนนกลาง ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ สนใจติดตามได้นะครับ ช่อง YouTube รังสรรค์แชแนลนะครับ มาแต่วัดปานี้
คนให้ว่าเราว่า
ฮะ
คนเดียวเขาปลูกสามสิบสองพัน
โอ้ยนี่จากสามพันหนูนะ <laughs> ได้สองพันแล้วพี่สิ
แม่นสามสิบสองอย่างเนี่ย
บ่
กูสามสิบอย่าง วันนี้เขาก็มาซื้อนอนแล้วมันแปลก
ครับ
นี่มันมีแปลกอย่าง
เดี๋ยวก็แตกดอก บอกแต่เขาเฮ็ดเนาะเจ้าของเจ้าของบ่เฮ็ดเนาะ สอนแต่เขาไว้ล่ะ
มันหาเขาหามาจากทางไหน หลาย
พยายามปานนี้ไปอยู่คนมา ก็เลยมาขยายพันธุ์ เพื่อมีผู้อยากได้ บ้านเดียวป่าน ป่าบ้านเดียวบ่ บ่อยาก <laughs> สวน หัวนาโคกหนองนา เป็นหัวหน้า กลุ่มโคกหนองนา ในสุรินทร์ แต่กล้วยบ่หลายดอกมีสองพันนั่นว่า เลยเอาพันที่สามให้เรา หัวหน้าโคกนายังบ่มีต้นไม้ปลูกแท้ บอกแต่คืออื่นเฮ็ดเจ้าของบ่เฮ็ด พู้นปลาเราเลี้ยงมีตัวใหญ่ บ่อน เราเฮ็ดตามประสาเราหั้นล่ะปลูกต้นไม้ ต้นพะยุง พะยุงแหน่ ต้นยางนาแหน่ ตะไคร้ สารพัดต้นไม้ ปลูกนำขอบ บ่ทันได้ใหญ่กำลังเริ่มปลูก กำลังเริ่มต้น อย่าลืมติดตามนะครับ โคกหนองนาลุงแขก กำลังเริ่มต้นเฮ็ด จักหน่อยก็สิเฮ็ด หม้อง ร้านอาหาร พอคนมานะส่งห่ม คิดว่าว่า ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ กำลังเริ่มต้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ ต้นม่วงก็กำลังใหญ่ กำลังเริ่มทำปลูกพริก ปลูกพริกกิน แจกให้พี่น้องกินละไม่ขายดอก พริกกระดกดกดอกหังเบิ้นสุก พริกอย่างน้อยพริกกินดาบ่ ดกอยู่ หังมันบ่ได้ใส่ใส่สารเคมี ใบมันก็อยากกูดแหน่ แต่ก็ ไร้สารเคมี กำลังเริ่มทำ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เนี่ย พาชมสวนโคกหนองนาลุงแขก ถ้าเบิ่งอีกจัก ปีหน้า ว่าต้นไม้สิใหญ่บ่ ถ้าใหญ่ก็สิร่มรื่นน่าเบิ่ง ปลูกต้นอินทผลัมก็ปลูก อินทผลัม สละ ก็ปลูกทุกอย่าง ปลูก เพื่อให้เป็นโคกหนองนาล่ะ บ่ฮู้นำเพิ่นดอกเพิ่นเรียนมาเนาะ เจ้าของก็ได้แต่มาเก็บกินซื่อแล้วปลูกไว้ก็ได้ บักนัดก็มีกำลังสิใหญ่ อินทผลัม ปลาก็หลาย อยากปลาก็มาหว่านเมื่อใดก็ได้เมื่อนั้นล่ะปลาเลี้ยงไว้นี่ จนบ่อยาก สลัดปลา ตั้งแต่พี่ละขุดอ้อมไปพู้น อ้อมอ้อมไปกระท่อมพู้นกระท่อมทำใจ เอานกกล้วยมาฝากเพิ่นว่ามีสองพันนั่น เอาพันที่สามให้ ฮอดสามพันมันสิบ่เต็มนี่กล้วย เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละนะครับ กำลังเริ่มต้นนะครับ ติดตามไปยาวๆเลยครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ